สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ คลิปนี้จะเป็นการสอน การเปิดตัวAccount Bot นะครับ เพื่อที่จะเอามาเชื่อมในตัวของ ห้อง Telegram นะครับ ห้องส่งสัญญาณเมาน้อยนะครับผมตรงนี้ จะตัวบอทตัวนี้เราจะใช้เป็นตัว Cornix นะครับผมตัว Cornix Bot ในการเข้าออกสัญญาณแล้วก็ ปิด การทำกำไรให้เรานะครับ ตาม strategy ที่เรากำหนดนะครับผมโอเค เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับ เราก็ค้นหาคำว่า Cornix เลยครับ ไปที่หน้า Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Cornix นะครับผม โอเค หลังจากที่เราทำการพิมพ์ Cornix เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเจอตัว cornix.io ตรงนี้นะครับผม ทีนี้มันก็จะมีให้ เว็บขึ้นมาอันดับแรกนะครับผม Auto Trading Bot ตัว Cornix ตัวพวกนี้นะครับ ให้เราเลือกไปที่จิ้มไปที่ ตัว หน้าเว็บเลยนะครับ โอเค หลังจากที่จิ้มเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเจอหน้าเว็บเป็นหน้าตาแบบนี้สีน้ำเงินตรงนี้นะครับผม โอเค ให้เรากดที่ get start นะครับผมตรงนี้ปุ่มตรงนี้นะครับผมหลังจากที่เข้าเว็บมาแล้ว โอเค หลังจากกดไปแล้วนะครับผม เว็บก็จะเปิดให้เราทำการลงทะเบียนนะครับผม ให้เราทำการลงทะเบียนตัว เข้าใช้งานบอทนะครับ ตรงนี้เราก็ทำการลงทะเบียนไปได้เลย นะครับ โอเค เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำการลงทะเบียนนะครับผม โอเคนะครับ หลังจากที่เราทำการ Register เสร็จแล้วนะครับผม มันจะขึ้นหน้าตัวให้ยืนยัน Verify อีเมลนะครับ ที่เราลงทะเบียนเมื่อสักครู่ให้เราทำการกด เอา รหัสนะครับ จากอีเมลที่เราได้นะครับผมเอามาใส่ จะเป็นรหัส 6 หลักนะครับ ที่ตัวเว็บไซต์นะครับ ส่งไปยังอีเมลของเรานะครับ โอเค ถ้าท่านไหนไม่ได้ รหัสนะครับ ให้กดทำการ resend อีกครั้งหนึ่งนะครับผมตรงนี้ โอเค หลังจากกรอกรหัสเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดปุ่ม submit ตรงนี้นะครับผม โอเค หลังจากที่เรากด submit มาแล้วนะครับ ระบบจะแจ้งให้เรา connect external account ตัว Telegram นะครับ ตรงนี้ให้เราทำการกดตัวเลือก Telegram นะครับ ตรงนี้ผม แล้วก็กด get UUID นะครับ ตรงนี้ กดไปเลย โอเค เราก็จะเด้งหน้าต่าง pop up แบบนี้มานะครับ ให้เราทำการ give me UUID นะครับ กดไปเลย ครั้งแรกเนาะแล้วระบบก็จะพาไปที่ตัว Telegram นะครับผม โอเค ขึ้นหน้านี้มานะครับ หลังจากที่เราได้หน้านี้มาแล้วนะครับ ให้เรากดที่ เมนูคำว่า Start นะครับผม โอเค แล้วรหัส ระบบใน Telegram นะครับ ก็จะขึ้นรหัสขึ้นมานะครับ ให้เรา เอารหัสตัวนี้กลับไปกรอกที่ตัว หน้าเว็บบอทนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราได้รหัสตัวนี้มานะครับ ให้เรากด connect ตัว Telegram นะครับผม โอเค มันจะถามว่าคุณต้องการเปิดเว็บตัว Dashboard ใช่ไหมครับ แล้วให้เรากด Open ไปนะครับผม ระบบก็จะทำการพาไปยังหน้าตัว Dashboard นะครับ หลังจากนั้น ให้เราทำการกรอกอีเมลนะครับ ที่เราได้ลงทะเบียนไปเมื่อสักครู่นี้ จากที่เราทำการกรอก อีเมลเรียบร้อยนะครับ password ให้เราทำการกด Login นะครับ แล้วก็กด รหัสภาพนะครับผม ป้องกันบอทตรงนี้ โอเค เรียบร้อย ระบบก็จะทำการพาเข้าไปยัง หน้าแดชบอร์ดนะครับผม โอเค เราตรงนี้เรามานะครับ ล็อกอินเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดตัวเอาเลขรหัสเมื่อสักครู่ครับ ที่เราได้เนาะ โอเค ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราทำการ กรอกรหัสเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ ก็ระบบก็จะทำการขึ้นมานะครับ ค้นหาเลขตัวของเรามานะครับ แล้วให้เรากดทำการกด continue ปุ่มนี้ โอเค หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่กด continue มาTelegram Security Code ตรงนี้นะครับผม ให้เรากดทำการ get code โอเค แล้วตัวรหัสโค้ดนะครับ จะส่งไปให้เรา ในตัว Cornix Bot นะครับผม โอเคครับ หลังจากที่เรากด รหัส 6 หลักเรียบร้อยนะครับ ให้เรากดตัว continue ไปต่อได้เลยครับ โอเค ขออภัยครับ ในตรงนี้ก็ใส่เป็นรหัสผ่านนะครับผม ของเรานะครับ เป็นรหัสผ่านที่เข้าเว็บไซต์นะครับ หลังจากใส่รหัสผ่านเสร็จแล้ว นะครับ ก็จะขึ้นปุ่มตัว continue ตรงนี้มาให้ นะครับ หลังจากที่กดไปแล้วนะครับ ให้เราทำการ create your account นะครับ ให้เราเลือกเป็น Binance Future นะครับผม ตรงนี้ แล้วก็ตั้งชื่อได้เลยครับผม ตรงนี้ เป็น bot Cornix โอเค หลังจากที่เราทำการ สร้างนะครับ ให้เราเอา key แล้วก็ตัว secret key มาใส่นะครับ ในตรงนี้ หลังจากใส่เรียบร้อยให้เราทำการกด create นะครับ